สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ช่องแป้งมู่ family นะคะ อุ้ยหัวฟูค่ะ
วันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศรีราชานะคะ เปิดแมสแป๊บนึงเรานะคะกำลังจะไปที่เกาะสีชังตื่นเต้นมากกำลังจะ
จะนั่งสปีด
นั่งสปีดโบ๊ทนะคะ ไปที่เกาะสีชังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยง
เกือบเที่ยง
แต่ว่าสปีดโบ๊ทออกตอนเที่ยงสิบห้าเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรนะคะปิดแมสด้วย
สิว่า
ตอนนี้เราก็ไปซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ ตั๋วละร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะ เพราะว่าได้สปีดโบ๊ทเพราะว่าปกติมันก็นาน
นั่งประมาณสิบห้านาทีเองค่ะ
อืมแต่ว่าถ้านั่งเรือปกติ ถ้านั่งเรือปกติ อาจจะชั่วโมงหนึ่งเนาะ
โอ้ยสวยอ่ะ
เอาใส่ไม่บอกอะไรเลย วิสปีดโบ๊ทคันนั้นปะที่เราจะไป มามีคันนั้นปะ คันนั้นปะใช่ปะ
ถอยหลังมาแล้วนะ
เออใช่ปะเนี่ยมีสองคันอะ มีสองคันอะ สปีดโบ๊ทมาแล้วค่ะทุกคน
อ่ะ
ตอนนี้เรือก็กำลังออกแล้วนะคะ มันก็โอเคอยู่นิดนึง น่ากลัว มันก็ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามองอะไรไม่เห็นด้วย เรือออกแล้ว มันสนุกมากค่ะทุกคน หัวหัว หัวคือแบบแย่มาก หัวฟูมาก สองร้อย บอกเลยความเร็วสองร้อย สนุกดีนะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วไวมากไวมากใช่ไวมาก
สิบนาทีถึง
แต่ไม่ชอบตอนที่มันอย่างนี้เลยอะ อย่างนี้คือจะอ้วกนะคะ แต่ว่าตอนที่มันแบบไวๆก็โอเค เสียงดังมากเมื่อกี้ มันโอเคมาก มันสนุกมาก มันเหวี่ยงมาก มันสุดเหวี่ยงเลยค่ะทุกคน ก็โอเคนะ ราคามันก็ถึงไวแล้วก็สนุกและเหมือนได้เล่นเครื่องเล่น โอเค เดี๋ยวเราก็จะถ่ายตอนที่เราเดินขึ้น ไม่ชอบตอนอย่างเงี้ยเราเดินอ่ะ มันแบบ จะล้ม
เกี่ยวมากเลยนะ
ใช่น้ำน้ำฟ้าน้ำฟ้าน้ำแบบ ถึงแล้ น่ากลัวค่ะ เดินมาได้แล้ว เดินมา โอเค ไปกันเลยตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่เกาะสีชังแล้ว อันนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้ว
สีชังแล้วสวยมากค่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือแบบ
น้ำเขียวมาก
ทะเลคือดี อันนี้เรามาครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกเรามาตามละครเรื่องหนึ่งนะคะ มากินบัวลอยค่ะ